นี่ครับ ตัวเทาะเทาะเทาะโอ้โห ดูดิ หมานี่มันรู้หน้าที่จริง
ๆ ขึ้นเต็มเรือเลย
ทีนี้ขึ้นเรือ ตึกตึก กระโดดกระโดด ว้าวว้าวว้าว หมายลงหมายใหม่นะครับตอนนี้ จุ๊บจุ๊บ นั่นนั่น นี่ครับ ไอ้ละ ว้าว ใหญ่มากดูดิ ดูดิ เอาไปไหน ครับผม วันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งในบ้านที่เรามาอยู่นะครับผม นี่วันนี้เราเนี่ยมีภารกิจนะครับ จะไปออกเดินล่าป่าส่องสัตว์นะครับผม นะ กับกลุ่มหมา นี่พวกเจ้านะครับผม เนี่ยพวกนายพรานป่านะครับผม ใช้โกนี่นะทุยมั่วใช่ ฮะ เนี่ยโกฮีอะก็โกฮีเฮดอดู เฮก็นะโกเฮก็ ฮะ โกนี่อะมั้ง อย่าก็ดูสิ นี่นะครับผม นี่ เดี๋ยวทุกคนจะดูนะครับ ลายเสือก็มีนะครับผม จ้า แล้วก็เช้านี้นะครับผม ก็เช้าๆ เขาก็เตรียมกับคงกับข้าวให้เราแต่เช้า อื้อหือ วิชาเนื้อกวางดูเนี่ย ว้าว
ของแท้ที่เนี่ย
ของแท้ที่เนี่ย ที่นี่ก็เป็นหมู่บ้านพรานป่านะพี่ชาเนาะ ผู้ชายก็เป็นแต่นายพราน ทุกคนดูดิ โอ้โห โอ้ my god อื้อหือ
เนี่ยดีอ่ะ
นี่เดี๋ยวจะนั่งกินข้าวกันนะครับ
ไปกันนะ เยอะมันกี่คนเนี่ย
วันนี้พรานป่าเยอะ
เจ็ดคนเนาะ อ่ะ โอเค เรามาทานกัน เอ้ย ทานข้าวกันดีกว่า วันนี้เนี่ย
เนื้อกวาง
มีนะครับ อันนี้เนื้อกวางนะครับผม ซึ่งวันก่อนได้มานะ ใช่ไหมพี่ชา
ครับผม ผมไปยิงได้ด้วย
โอ้ย พี่ชายิงได้นี่ ผมไปจับด้วยมือเปล่าเลย
เนี่ยผมไปยิงได้เนี่ย เนี่ยนะครับของแท้
เอาเนี้ย
มาละ มาเข้าสู่เรื่องเข้าไป
มาแล้วทุกคน ตอนนี้ออกไปล่าสัตว์นะครับ แล้วนี่มาดูวิถีชีวิตที่ไม่ได้เห็นนานมากๆแล้วนะครับผม การล่าสัตว์ แล้วก็ใช้สุนัขนะครับผม ในการเป็นผู้ตามหาแล้วก็เปิดทาง โอ้โห ดีกับบ้านนี้ก็หมาก็หลักสิบเหมือนกัน มาฮะ มา เราจะลงแม่น้ำนะครับ สาละวิน เรามาถึงสาละวินแล้ว อู้ ดูดิ เป็นแก๊ง นี่เลยครับ แก๊งนักล่ามหาฮด เก่งกว่าพี่ชาเยอะครับ นี่ครับ นี่นะครับผม พี่ชาญมาล่าซะ ไปไปไป ท่อ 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 ท่อ
หมากี่ตัวเนี่ย
10 ตัว ท่อ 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 โอ้โห ดูดิ หมานี่มันรู้หน้าที่จริงๆ
ขึ้นเต็มเรือเลย
ทีนี้ขึ้นเรือ ตึกตึก กระโดด กระโดด ว้าว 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 เออ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
โอ้โห ขึ้นเรือเต็ม
ไปดิ ไปนั่นดูบ่า ทำมา เอ้ย เราก็ดูเขาดูบุกมัน
ไปเนี่ย โอ้ ก็อยู่ในเจ้าบุเนี่ยเป็นเกี่ยว พูดอะไรคุยเลยกัน
โอ้โห นี่กอง
คุยเลย
เออ ดิฉันเราสิดีพักคู่วะ ฉันเราสิดีพักคู่เนี่ยบ่า
เอาเดี๋ยวเขาดูยอดเดี๋ยวเรา เดี๋ยว เออ คือ
จ้ะ เวลามาคลิปโปกันนี่พาไข่
เออ
เราเลือกมันยังอ้ามเนี่ย
เอาไว้เนี่ยหม้อเลือดดูอยู่
ปัดได้ท่อหม้อนะเนี่ย ท่อเลือดเดี๋ยวโอ้ เราที่เนี่ย
นายมา เยน่ะพุยบ่ละตาพุกละกะ
เยน่ะโอ้ แต่มีญาละกะ ละมีญาก็สิก็
อันนั้นก็ที่นั่นเลยก็เบลเลยอย่างเนี่ย เพื่อกันลูก เจ้าบ้านเนี่ยที่ไหนเลยนะวะ
นี่ลงเรือแล้วนะครับผม
ပကလဲၤခိၣ်ထီခီလီၤဝံၤ
ครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยครับกำลังนั่งเรือนะครับผม ไปยังดินโป่งนะครับ เพื่อไปล่าสัตว์นะครับผม แล้วก็มีกลุ่มนายพรานนะครับ กลุ่มหนึ่งพร้อมอาวุธ ตอนนี้เรากำลังเดินทางในแม่น้ำนะครับผม ก็มีเจ้าหมาบาดเจ็บนะตัวหนึ่ง เจ้าของไม่ให้ไป แต่มันอยากไป ข้างห้วย ข้างแม่น้ำนะฮะ น่าเสียดายมาก แต่ก็ให้มันไปไม่ได้นะครับ ก็ที่มันบาดเจ็บเพราะว่ามันโดนหมูป่ากัดนะครับผม ก็มาดูกันล่าสัตว์นะครับ ครั้งแรกในชีวิตผมนะ ที่เขาขนหมามาเยอะมากนะครับผม เป็นผู้ช่วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับวันนี้นะครับผม ไปกันเลย ตอนนี้น้องหมานะครับ ก็ได้ไปกับพรานแดงนะ ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงก็ชื่อโวนะครับผม แต่ว่าชื่อเขาชื่อโวนะ แต่ชื่อแปลเป็นตัวตรงไทยชื่อแดงนะครับ มาแล้ว
เจอช้าแล้วจ้ะ
ครับผม ตอนนี้ก็จะส่งนายพรานอีกท่านหนึ่งนะ ไปฝั่งนู้นนะครับผม เราก็จะดักนะครับ เขาเรียกว่าการดักสัตว์ เอาหมาไปไล่แล้วก็ไล่ดักนะครับผม โอ้ ตรงนู้นเรือกำลังขึ้นมาเลย อาจารย์เชนกับคนหนึ่งนะ ก็ดักอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ส่วนผมเนี่ยก็ไปกับคนเรือ เพราะว่าผมไม่เก่งเรื่องพวกสัตว์ป่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นี่ครับ เรือเราไปต่อนะฮะ ส่วนผมเนี่ยต้องมีหน้าที่ เขาเรียกว่าสาดน้ำออกจากเรือด้วยนะ ภารกิจใหญ่หลวงขึ้นอีก บะปาเดะ ตอนนี้นะครับผม เราก็มาขุดไส้เดือนนะเนี่ย หาเหยื่อเบ็ด โอ้ย
เลยกันกระดุกเลย
โอ้ เนี่ย
นี่ ดูดิ ตัดบูใช่ปะ
ได้ไหมปะเตะ
นี่จะปลิบะ ถกเล็บเนี่ย ปลิบนี่คน
อันนี้มันตัวใหญ่มากเลย โอ้โห นี่
ดูดิ
มาโคตรนะ
เยอะเลย
ปะเตะมันจับได้ไงวะ เออ ขวดแล้วก็จะใส่ไว้ในขวดนะ
แต่ก็คู่บรรยากาศดูอยู่ปะ คู่วะ คนนี้ก็ดี
ไหน
เย่หาแค่การตะบ้าเลยคู่ทกเลยไป โอ้โห
โอ้โห ผมมีไปฝูงไง
เดี๋ยวนี่เราสู้ไปเลยที
อันนี้มันบัดได้นี่นะ เออ นี่ตัวนึงด้วยนี่นะ เดี๋ยวนี่มีงานมา
มือสิบ่ คู่ละที่ คู่ละที่เหรอ มาเลยอยู่ก่อนยังคู่ตะนาริงแต่บัว
อันนี้มันเลยบุญเนี่ย อันนี้ป้าแต้ก็จะหาไส้เดือนนะครับพี่นะ เพื่อจะมาปาเบ็ดกันนะครับ
เราก็มาถึงยัง ตะไคร้เบชี่หรือเปล่า พืชชี่หรือเปล่า นี่ส้มป่อยนะทุกคน ใครรู้จักส้มป่อยมั้งครับ ส้มป่อยเป็นพืชที่มีหนามแหลมคม แต่ว่าทานได้ เขาเรียกส้มป่อยขาว มันจะมีส้มป่อยแดง
แดงกับขาว
นี่กินได้ฮะ ระหว่างที่เรารอพวกเจ้าสี่ขาขึ้นไปออกไปไล่ ขึ้นไปล่านะ เราก็มาตกเบ็ดคั่นเวลา นี่นะฮะ ดูคุณป้าตกเบ็ด เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นี่เรารออยู่ริมน้ำนะครับผม คุณป้าตก
น้ำใช่ไหม
คุณป้าตกได้ปลากระทิงตัวหนึ่งเบ้อเร่อเลย ว้าว ใหญ่มากดูดิ
อ๋อ ปลากระทิง
ต่อไปไหนมา
ต่อหมอ
จะชัดต่อหมอ เดินต่อหมอ ไว้ปกระดูนะดอกนะแกอย่าอะไรดอก
อันนี้ก็เลยเจอ
เราจะเอาออก เขาบอกว่าตรง
มันจะบาดมือ
ตรงหลังมันอะ มันจะใช้กันบาดมือเรา โอ้โห โอ้โห จัก เอา
โอ้ ตายแล้วมั้ง
คือปลากระทิงเนี่ย ชนิดนี้เนี่ยเขาบอกว่าต้องตีมันนะครับ
ดูข้างหลังมันดิ
ไม่งั้นเนี่ยหลังมันอาจจะบาดเพราะมีหนาม โอ้โห โอ้โห เซียนจัดอะ ดูดิฮะ แกะปลานี่
มืออาชีพไง
มืออาชีพจริงๆ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวผมมีเบ็ดผมยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเบ็ดผมเสร็จก่อน
นี่ ขี้โม้เลยปลาแต้
เมื่อมีหาเจทออาบีแต่ก็ยาเนี่ยก็เมืองหมอ เท่ๆ วินนะลูกเหรอ
เออ ลูกเท่ๆ วินเลย
เดี๋ยวเล่นก็เลยดูดิวินเจดีหมอ
แล้วก็ เหยียบยานะคุยมาห้าหมอ
กาชื่อนี่นะขี้คาหมอ
เอาใจอยู่บ่ยอด
น้ำเงานี่มีหัก
หลังจากที่ป้าตกเบ็ดได้นะ เราก็อยากตกเหมือนกัน เราก็จัดกันมั่ง
ไม่ได้ที่จังสมมาบ่
อีกทีก็ได้
ทุกคนพาดีบลอเพอาจจะเอาว่าเดี๋ยวนี้นี่
เท่าดอก
นี่บ่ควัน
เท่านี้ป่ะ
ดีแล้วก็ดีควันทุกเพศ
คุยบอกเขาเว้ย ช่วยนี่ดอตาพอ ชาลีเด้
ไปละครึ่ง
อุ้ย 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 ได้เว้ย ได้ ตัวใหญ่ โอ้โห สวยมาก สีทองอร่ามเลยอ่ะ โห ยังสวยปลา โอเค เราจะไปให้ป้าเขาตกเบ็ดอยู่นู่น เดี๋ยวเราจะไปดักหน้าน้องหมานะครับ ผมก็จะเอาเบ็ดไปตกด้วย ตกมันมาก แล้วเคยมีหาเจียเนาะ เมื่อดีเลยให้เราเจ้าชาเปล่า ตอนนี้นะครับผมก็เรามาถึงอย่างจุดน้ำเชี่ยวนะครับ มาดักน้องหมานะ เดี๋ยวผมจะตกเบ็ดตรงก้อนหินหน่อย เผื่อมีลุ้นกระทิงนะ ปลากระทิง ใช่หรอ ก้อนหินสวยมาก เดี๋ยวลองโยนในเนินหินก่อน ตอนนี้นะครับผมหลบมันอยู่ใต้ไม้แล้ว ซึ่ง โอ้ย อยู่กลางน้ำเชี่ยวไม่ไหว มันร้อนนะครับผม อันนี้ก็ได้เปลี่ยนเบ็ดมาโยนข้างหน้านี้นะครับ เรามาดูกันเป็นยังไง จริงๆ น่าเอาเบ็ดปักมันมากเลยทุกคน นี่ผมก็จะปักทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ ก็มาหลบแดด นี่นะครับเราขึ้นเรือต่อแล้วนะครับเพราะว่า ได้ยินเสียง หมาเห่านะครับผม นู่น ตอนนี้เรากำลังตาม เสียงที่ส่งสัญญาณต่อกันตรงนู้นนะครับป้าอยู่นู้น นักล่าของเรากลับมาแล้ว ขึ้นเรือ ขึ้นเรือขึ้นเรือ ขึ้นเรือขึ้นเรือ ขึ้นมาแล้วบุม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 โอ้โห
เฮ้ ที่นี่เหรอ เราดอก แต่มันรู้ตาลูกยา
แรมโบ้แรมโบ้ พวกแรมโบ้ โอ้ย ก็ ออกล่าออกล่าอีกแล้วครับผม จากที่ ตอนนี้เราเปลี่ยนจุดนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ เขาบอกว่ามีหมาย เด็ดนะฮะก็เลยวางแผนกันเมื่อกี้ขึ้นไปบนนะ วางแผนกันก็จะเปลี่ยนจุดไปนะครับ ตอนนี้น้องๆ ขึ้นไปล่าแล้วก็ได้ลงมากันแล้วนะครับผม ซึ่งเจอรอยเก้งกวางอยู่นะ แต่ไม่รู้ตัวอะไร ฟังไม่ออกนะครับ ก็เลยเปลี่ยนจุดนะครับผม กำลังเปลี่ยนจุดนะครับ ไปส่งจุดใหม่ มาลงหมายใหม่นะครับตอนนี้ นี่ดูพวกเจ้านี่นะ มันจะเก่งมาก ถึงฝั่งมาแล้วพวกมันจุ๊บจุ๊บ นั่นนั่น นี่ครับ ไอ้แลมโบ้นะ จ่าฝูงโดดทีหลัง